ครับสำหรับใครที่ ไล่คาบูn pro อยู่แล้ว ไล่เบอร์นมหนูได้แล้ว แต่ว่ามันยังเบิ้ลมันยังมีวอดมี สะดุดเงื้องักงัก บิดแล้วแบบเร่ง ไม่ทันใจ ผมมีวิธีแก้ให้ครับ แต่ขั้นแรกเพื่อนๆต้องได้เบอร์นมหนูที่พอดีก่อนนะครับ ถ้าได้เบอร์นมหนูแล้ว แต่ว่าเบิ้ลวอดเร่งไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย ลองเปลี่ยน มันเรียกว่าอะไรเสื้อเสาเข็มเหรอ หรืออะไรสักอย่าง เสื้อตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้มันใส่เข้าไปตรงนี้ เอาด้านที่มันใหญ่ๆนะครับ ด้านใหญ่แล้วก็จะมีด้านบน ใส่มันจะใส่อยู่อย่างนี้ แล้วก็ใส่ เสื้อนมหนูเข้าไป เนี่ยครับตัวนี้เปลี่ยนมาใช้ของคาบูแดด เพราะว่าของคาบูแดดมันจะ ตรงนี้มันจะเล็กกว่า และเวลาบิดมันจะน้ำมันมันจะไม่พุ่ง กระจายเยอะเท่า n pro ครับมันจะบิดติดมือกว่า ครับ แล้วก็ ถ้าลองเปลี่ยนนี้ดูแล้วไม่ดีขึ้นก็ วิธีหานี้นะครับบอกวิธีหาก่อนก็แกะจากคาบูแดดก็ได้คาบูแดดที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าซื้อชุดซ่อมแดด ครับ ก็จะได้มาเป็นตัวอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่สองเปลี่ยนเป็นเข็ม เคเหลี่ยมครับ วิธีใส่ก็เปลี่ยนเป็นเข็มเคเหลี่ยมตัดใช้คีมตัด เหลือไว้ประมาณ2ล็อกนะครับ ลองล็อกบนก่อน ถ้าบางหรือไงก็มาล็อกล่าง แต่ผมรับรองครับว่า ไม่สะดุดเหมือนเข็ม n pro แน่นอน ใครใช้ n pro แล้วแบบยังสะดุดอยู่แต่ว่าเบอร์นมหนูก็ได้แล้วเป็นที่เข็มครับ ใช้เข็มเคเหลี่ยมวิธีนะครับซื้อเข็มเคเหลี่ยมมา ตัด2ตัดข้อออกให้มันเหลือ2ข้ออย่างเงี้ย ให้กล้องไม่โฟกัส ให้มันเหลือ2ข้อครับ แล้วก็ใส่กิบล็อก ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ แล้วมันจะพอดีกับ ตรง ลูกชัก n pro พอดี เพราะว่าถ้าไม่ตัดมันจะยาวเกินนะครับมันจะขึ้นอยู่อย่างนี้มันจะใส่ไม่ได้มันต้องตัด ครับ ลองไล่กิบล็อกดู2ข้อนี่แหละ มันจะไม่หนาครับ ถ้าอยู่ในเคเหลี่ยมมันจะหนา แต่ว่ามันอยู่ใน N Pro มันจะไม่หนา เพราะว่าเราใช้ นี้ดัดด้วย มันจะพอดี แล้วก็ถ้ายังไม่สะใจติดมืออีก ฝนเข็มครับ ซึ่งหลายๆคลิปหลายๆท่านก็จะเคยได้ยินมาแล้วว่าฝนเข็ม แต่แม่งมันฝนยังไง วิธีฝนครับ ปากกาเมจิก1อัน แป๊บนึงนะครับ นี่ปากกาเมจิก ปากกาตามมานะครับ สีดำสีน้ำเงินก็ได้ เลง เอาปากกาไม่ออก ขีดเข้าไปนะครับ ละเลงตรงเอา โคนๆก่อนนะครับ ไม่ต้องเอาสุดมากเอาประมาณตรงนี้ เอาที่ช่วงที่คิดว่าตรงไหนมันไม่พอดีครับ ระบายลงมาสุดเลย สมมุติว่าผมระบายทั่วแล้วนะครับ ระบายให้ทั่ว ปากกาผมไม่ค่อยออกแล้ว ระบาย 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 เดี๋ยว ระบาย สมมติระบายว่า ระบายมันทั่วนะครับ เน้นโคนๆก่อนก็ได้ครับ ระบาย ระบายตรงปลายๆก็บางๆ พอมันเคลือบ ผิวหมด สมมติว่าผมระบายเต็มแล้วนะครับ ท่านต้องมีสว่านมือครับ ถ้าไม่มีก็ แล้วก็กระดาษทรายครับ เบอร์ไหนก็ได้ สักเบอร์300กำลังดี300กว่าๆนี่ครับฝนจน สีที่เราระบายไว้มันหายพอนะครับ เพราะถ้าฝนเยอะมันจะ หนา ฝนเนี่ยแค่สีที่เราระบายไว้หายพอ ก่อนรอบหนึ่งรอบแรก เนี่ยครับสีที่ผมระบายไว้หายแล้ว ถ้ามีสว่านมือก็เอาเนี่ยสว่านจับกับหัวนี้นะครับ แล้วก็ หมุนฟืดหายเลย ทีนี้เราก็ใช้มือฝน ให้สีที่เราระบายไว้หายหมด ครับเข็มเคเหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องฝนเยอะครับเนี่ยฝนแค่รอบหนึ่งรอบแรกก่อน มันก็จะเงาๆอย่างนี้ ถ้าใครมีวีนอน ก็วีนอนขัดย้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร วีนอนขัดมันก็จะเงาวับ ไปลองดูครับ รับรอง เบิ้ลติดมือหายสะดุดหายวอดแน่นอน รับประกัน ตัวเสื้อผมรถหำ